สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์นะครับในวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับในหัวข้อระดับภาษานะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบหัวข้อนี้แล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์ระดับภาษาได้นะครับ กิจกรรมแรกนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันอ่านคำต่อไปนี้นะครับแล้วตอบคำถามนะครับ รับประทานนะครับบริโภคกินทานแล้วก็เสวยนะครับ <coughs> คำถามแรกนะครับนักเรียนคิดว่าคำต่างๆเหล่านี้สามารถเรียงลำดับคำตามความสุภาพจากมากไปน้อยได้อย่างไร คำถามต่อมานะครับนักเรียนคิดว่าการนำคำข้างต้นไปใช้มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไร อีกคำถามหนึ่งนะครับการใช้ภาษาที่ลดหลั่นตามโอกาสหรือบุคคล ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอะไร นักเรียนลองช่วยครูตอบคำถามทั้งสามข้อนี้นะครับเอาจับเวลาเลยครับ อ่าเก่งมากๆเลยหลายคนเสร็จแล้วนะครับตะโกนมาเสียงดังฟังชัดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านักเรียนตอบคำถามได้สอดคล้องนะครับกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้ให้นักเรียนหรือเปล่านะครับอ่ะไปกันเลย ข้อแรกนะครับที่ครูถามว่าคำต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถเรียงลำดับคำตามความสุภาพจากมากไปน้อยได้อย่างไรตอบว่าอะไรครับนักเรียน อ่าก็คืออะไรครับคำแรกคือคำว่าเสวยใช่ไหมสุภาพมากที่สุดเลยใช่ไหมครับต่อมาคือคำว่าอะไร อ่าเก่งมากคือบริโภคใช่ไหมครับถัดมาคือคำว่าอะไรครับ อ่าเก่งมากๆเลยคือคำว่ารับประทานใช่ไหมครับต่อมาคือคำว่าอะไร อ่ายอดเยี่ยมเลยครับคือคำว่าทานใช่ไหมครับและสุดท้ายคือคำว่าอะไรครับลูก อ่าคือคำว่ากินนั่นเองนะครับนี่คือลำดับคำตามความสุภาพไล่จากมากไปน้อยนะครับเก่งมากๆเลยใครตอบได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับข้อสองนักเรียนคิดว่าการนำคำข้างต้นเนี่ยไปใช้เนี่ย มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะช่วยครูตอบดังๆเลยครับลูก อ่ายอดเยี่ยมเลยครับก็คืออะไรครับลูกความแตกต่างของโอกาสใช่ไหมครับกาลเทศะผู้รับสารซึ่งอาจเกิดความแตกต่างในเรื่องอายุประสบการณ์อาชีพการศึกษาฐานะทางสังคมนะครับเพศฐานันดรศักดิ์นะครับถิ่นที่อยู่ความเคยชินในภาษานั่นเองนะครับถ้าใครตอบได้ใกล้เคียงกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ให้แบบนี้นักเรียนเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ต่อไปคำถามที่สามที่ครูถามว่าการใช้ภาษาที่ลดหลั่นตามโอกาสหรือบุคคลลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอะไรอตอบดังๆอ่าเก่งมากๆเลยก็คือระดับภาษานั่นเองนะครับนะนักเรียนของครูเก่งทุกคนเลยครับ ต่อไปนะครับนักเรียนคิดว่าระดับภาษาเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นกี่ระดับแล้วสามารถเขียนเป็นแผนภาพความคิดที่สร้างสรรค์ได้อย่างไรเอานักเรียนลองทำกิจกรรมนี้นะครับครูนักเรียนทำกิจกรรมนี้หนึ่งนาทีจับเวลาเลยครับ อ่าหลายคนตะโกนมาว่าเสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่านักเรียนได้ตอบคำถามและเขียนแผนภาพความคิดข้อนี้นะครับสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือไม่นะครับเอาไปกันเลย นะครับระดับภาษานะครับแบ่งออกเป็นห้าระดับใช่ไหมครับนะตามแผนภาพความคิดต่อไปนี้ระดับล่างที่สุดคือระดับ กันเองใช่ไหมครับต่อมาก็เป็นภาษาระดับสนทนาใช่ไหมครับถัดมาก็เป็นภาษาระดับกึ่งทางการนะครับถัดมาเป็นภาษาระดับทางการและสูงสุดก็คือภาษาระดับพิธีการนั่นเองนะครับนักเรียนของครูถ้าตอบได้แบบนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความที่กำหนดนะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์การใช้ถ้อยคำของระดับภาษาดังกล่าวว่าเป็นอย่างไร นักเรียนลองดูถ้อยคำข้อความต่อไปนี้นะครับครูให้นักเรียนลองวิเคราะห์นะครับ ถ้อยคำการใช้ภาษาของภาษา ระดับนี้นะครับอ่านนักเรียนจับเวลาเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียน อ่าหลายคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านักเรียนตอบคำถามได้วิเคราะห์คำถามในข้อนี้ถูกต้องไหมนะครับ ข้อความที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นภาษาระดับพิธีการใช่ไหมครับโดยนะครับภาษาระดับพิธีการเนี่ยจะใช้ในโอกาสสำคัญหรือการประชุมแบบพิธีการนะครับ และผู้ส่งสารก็มักจะเป็นบุคคลสำคัญนะครับหรือผู้ที่มีตำแหน่งสูง นะครับ แล้วภาษาระดับพิธีการเนี่ยนะครับผู้รับสารอาจจะเป็นบุคคลระดับเดียวกันหรือประชาชนทั้งประเทศก็ได้นะครับ และภาษาระดับพิธีการนี้นะครับเป็นภาษาที่มีความประณีตไพเราะและมีความอลังการนั่นเองนะครับ แล้วการเลือกเฟ้นถ้อยคำที่ใช้ในภาษาระดับพิธีการนี้นะครับก็มักจะก่อให้เกิดความจรรโลงใจนะครับเช่นการกล่าวเปิดการประชุมการกล่าวถวายราชสดุดีเป็นต้นนะครับถ้าเรียนตอบได้แบบนี้วิเคราะห์ได้แบบนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อมาครูจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันสรุปความคิดรวบยอดนะครับเกี่ยวกับภาษาระดับพิธีการนะครับเอานักเรียนลองทำกิจกรรมนี้นะครับเอาจับเวลาเลยครับ อ่านักเรียนหลายคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนวิเคราะห์สรุปความคิดรวบยอดเนี่ยได้ถูกต้องไหมนะครับ ความคิดรวบยอดของภาษาระดับพิธีการก็คือภาษาระดับพิธีการเนี่ยใช้ในโอกาสสำคัญหรือพิธีการจึงต้องมีความประณีตในการเลือกใช้ถ้อยคำให้สละสลวยนั่นเองนะครับถ้าเรียน สรุปความคิดรวบยอดได้แบบนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความที่กำหนดนะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์การใช้ถ้อยคำของระดับภาษาดังกล่าวว่าเป็นอย่างไร นักเรียนลองดูข้อความต่อไปนี้นะครับ อ่ะนักเรียนลองวิเคราะห์นะครับ การใช้ถ้อยคำของระดับภาษานี้นะครับอ้าวจับเวลาสองนาทีครับจับเวลาเลยครับ อ่าหลายคนเสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยเริ่มที่จะมีทักษะนะครับในการวิเคราะห์ระดับภาษามากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับนักเรียนเก่งขึ้นเรื่อยๆดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบนะครับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้นะครับเอาไปกันเลย ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นภาษาระดับทางการนะครับเก่งมากๆเลยนะครับซึ่งภาษาระดับทางการเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาษาที่มีแบบแผนถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับเช่นการใช้คำโครงสร้างประโยคใช่ไหมครับแล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยจะตรงไปตรงมานะครับโดยเน้นการสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์นะครับอาจจะมีการใช้ศัพท์เฉพาะเรื่องหรือศัพท์ทางวิชาการบ้างตามลักษณะของเนื้อหาที่ต้องพูดหรือเขียนนะครับ และภาษาระดับทางการนี้นะครับจะไม่ใช้ถ้อยคำฟุ่มเฟือยหรือเล่นถ้อยคำให้แพรวๆหรืออลังการนะครับ และผู้ใช้นะครับก็มักจะใช้ในหน่วยราชการกับหน่วยราชการด้วยกันนะครับหรือในการบรรยายอภิปรายการประชุมอย่างเป็นทางการนะครับเช่นการเขียนจดหมายราชการบทความเชิงวิชาการตำราวิชาการการบันทึกรายงานการประชุมนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับถ้านักเรียนตอบได้แบบนี้นักเรียนสุดยอดเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนครูอยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันนะครับสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับภาษาระดับทางการให้ครูหน่อยนะครับอ้าวจับเวลาเลยครับหนึ่งนาทีก็พอ เสร็จไหมครับนักเรียน อ่าหลายคนเสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านักเรียนสรุปความคิดรวบยอดกันมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ภาษาทางการนะครับภาษาระดับทางการนะครับก็คือการใช้ถ้อยคำอย่างมีแบบแผนใช่ไหมครับใช้คำศัพท์ทางวิชาการเน้นการสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์นั่นเองนะครับถ้านักเรียนสรุปได้แบบนี้นักเรียนสุดยอดเลยครับ กิจกรรมต่อมาครับนักเรียนครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างนะครับระหว่างภาษาระดับพิธีการกับภาษาระดับทางการแล้วร่วมกันสรุปแผนภาพความคิดให้ถูกต้องสวยงามและสร้างสรรค์นะครับครูให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งนาทีอาจับเวลาเลยครับ อาหลายคนเสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วนักเรียนมีความคล่องตัวคล่องแคล่วนะครับในการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีทักษะในการทำงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสิ่งที่เรียนได้ทำกันมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือไม่นะครับเอาไปกันเลย นี่คือแนวคำตอบที่เป็นแผนภาพความคิดนะครับที่ครูได้เตรียมไว้นะครับภาษาระดับพิธีการกับภาษาระดับทางการนะครับนะภาษาระดับพิธีการเนี่ยนะครับ <coughs> ก็จะมีการใช้ถ้อยคำอลังการนะครับใช้ในโอกาสสำคัญหรือการประชุมแบบพิธีการส่วนภาษาระดับทางการเนี่ยจะไม่ใช้ถ้อยคำฟุ่มเฟือยหรืออลังการแล้วก็จะใช้ติดต่อในหน่วยงานราชการด้วยกันนะครับแต่ส่วนที่ทั้งภาษาสองระดับนี้นะครับมีร่วมกันก็คือการใช้คำที่ถูกต้องเรียบเรียงภาษาตามหลักไวยากรณ์นั่นเองนะครับถ้านักเรียนเขียนแผนภาพความคิดได้แบบนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อมาครับนักเรียนครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความที่กำหนดนะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์การใช้ถ้อยคำของระดับภาษาดังกล่าวว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะครูให้นักเรียนอ่านข้อความนี้นะครับเอาจับเวลาหนึ่งนาทีเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียน เสร็จไหม อ่าหลายคนเสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่เรียนได้วิเคราะห์กันมานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาไปกันเลย ข้อความเมื่อสักครู่นะครับคือข้อความที่เป็นภาษาระดับกึ่งทางการนะครับภาษาระดับกึ่งทางการเป็นยังไงนะครับก็คือเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารโดยมุ่งให้เกิดความเข้าใจกันด้วยความรวดเร็วนะครับจึงลดความเป็นทางการลงบ้างนะครับ เพื่อให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารใช่ไหมครับภาษาระดับนี้จึงเป็นภาษากึ่งพูดกึ่งเขียนนะครับ แล้วก็ลดความเคร่งครัดด้านความสมบูรณ์ของประโยคและความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ลงบ้างนะครับอาจจะมีถ้อยคำภาษาที่แสดงความคุ้นเคยปรากฏได้บ้างนะครับ และส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ในการประชุมกลุ่มหรือการอภิปรายกลุ่มนะครับการบรรยายในห้องเรียนการพูดทางวิทยุโทรทัศน์ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์การแสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการหรือว่าการติดต่อธุรกิจต่างๆเป็นต้นนะครับถ้าเรียนตอบได้แบบนี้นักเรียนของครูเก่งมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูอยากให้นักเรียนร่วมกันสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับภาษาระดับกึ่งทางการนะครับให้ครูหน่อยนะครับเอาจับเวลาหนึ่งนาทีเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียน อ่าหลายคนเสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วนะครับอ่าไปดูกันเลยนะว่านักเรียนตอบสรุปความคิดรวบยอดกันมาว่าอย่างไรนะครับ ภาษาระดับกึ่งทางการนะครับเป็นภาษาที่ไม่เคร่งครัดตามหลักไวยากรณ์นะครับมีการใช้ถ้อยคำที่แสดงความคุ้นเคยเพื่อให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารนั่นเองนะครับถ้านักเรียนสรุปได้แบบนี้เนี่ยแสดงว่านักเรียนของครูเนี่ย เข้าใจนะครับ ระดับภาษามากขึ้นเรื่อยๆทุกทีนะครับครูดีใจมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูจะให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดแล้วร่วมกันวิเคราะห์การใช้ถ้อยคำของระดับภาษาดังกล่าวว่าเป็นอย่างไร อ่านนักเรียนลองอ่านถ้อยคำข้อความต่อไปนี้นะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์นะครับอ่ะจับเวลาหนึ่งนาทีเลยครับ อ่าหลายคนตะโกนมาว่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านักเรียนของครูเนี่ยวิเคราะห์กันมาถูกต้องตามแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือไม่นะครับเอาไปกันเลย ข้อความเมื่อสักครู่นะครับเป็นภาษาระดับสนทนานั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นรูปแบบภาษาพูดที่ใช้ในโอกาสที่ไม่เป็นพิธีรีตองนะครับใช้โต้ตอบระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคน สี่ถึงห้า คนใช่ไหมครับแล้วเนื้อหาของสารเนี่ยเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับจึงไม่เคร่งครัดด้านความสมบูรณ์ของประโยคและความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ อาจจะพบคำกร่อนคำย่อคำภาษาต่างประเทศคำลงท้ายเช่นสินะเถอะนะครับถึงแม้จะเป็นการพูดคุยกันทั่วไปแต่ก็ยังไม่เป็นระดับส่วนตัวมากนัก นะครับดังนั้นนะครับถ้านักเรียนจะต้องใช้ภาษาระดับสนทนานี้นะครับก็จะต้องระมัดระวังในการสื่อสารโดยคำนึงถึงความสุภาพเป็นหลักนะครับการใช้ภาษาระดับนี้เช่นนะครับการแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนนะครับการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานการเขียนบล็อกส่วนตัวในอินเทอร์เน็ตเป็นต้นนะครับถ้าเรียนวิเคราะห์ได้แบบนี้เนี่ยนักเรียนของครูเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนของครูร่วมกันนะครับร่วมกันหน่อยนะครับสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับภาษาระดับสนทนาให้ครูหน่อยนะครับเอาจับเวลาหนึ่งนาทีเลยครับ อาตะโกนกันมาเยอะแยะมากมายว่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับอาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่านักเรียนสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับภาษาระดับสนทนากันว่าอย่างไรนะครับ ภาษาระดับสนทนาเป็นภาษาพูดแบบไม่เป็นพิธีรีตองใช้พูดคุยกันทั่วไปไม่เคร่งครัดแบบแผนแต่ยังไม่เป็นระดับส่วนตัวมากนักนะครับจึงต้องสื่อสารกันด้วยความสุภาพนั่นเองนะครับถ้านักเรียนสรุปได้แบบนี้เนี่ย นักเรียนสุดยอดเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูใช้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดแล้วร่วมกันวิเคราะห์การใช้ถ้อยคำของภาษาระดับภาษาดังกล่าวนะครับว่าเป็นอย่างไร อ่ะครูให้นักเรียนวิเคราะห์การใช้ถ้อยคำของระดับภาษานี้นะครับเอาจับเวลาหนึ่งนาทีเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียน หลายคนเสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า นักเรียนวิเคราะห์มาได้สอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือไม่นะครับเอาไปกันเลยนะครับ ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นระดับภาษาอะไรครับนักเรียนตอบดังๆเก่งมากนะครับก็คือภาษาระดับกันเองนั่นเองนะครับซึ่งภาษาระดับนี้นะครับเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกับบุคคลที่สนิทสนมกันนะครับใช้พูดจากันในวงจำกัดนะครับเช่นสามีภรรยานะครับพี่น้องบิดามารดาบุตรหรือเพื่อนสนิทในสถานที่ส่วนตัวเห็นไหมครับนักเรียนต้องพูดในสถานที่ส่วนตัวนะครับ อาจจะมีคำขนองคำภาษาถิ่นคำแสลงสรรพนามแสดงความสนิทสนมคุ้นเคยเช่นร้อยจังหู้นะครับเซ็งเป็นบ้าเลยนะครับเรื่องนี้ชิวๆนะครับทำอะไรเวอร์จริงๆนะครับเช่นเหล่านี้เป็นต้นนะครับจะเห็นจะเห็นว่าคำว่าร่อยเนี่ยเป็นภาษาถิ่นใช่ไหมครับแปลว่าอร่อยใช่ไหมเซ็ง ชิวชิวเวอร์เนี่ยเป็นคำขนองที่ใช้พูดกับคนที่สนิทสนมกันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าภาษาแบบกันเองเนี่ยนะครับนักเรียนจะค่อนข้างที่จะคุ้นเคยมากที่สุดแล้วล่ะนะครับครูเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับถ้านักเรียนวิเคราะห์ได้แบบนี้เนี่ยนักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูใช้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับภาษาระดับกันเองให้ครูหน่อยนะครับอ้าวจับเวลาหนึ่งนาทีเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียนอ่าหลายคนเสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่านักเรียน สรุปความคิดรวบยอดเนี่ยได้สอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้หรือไม่นะครับ ภาษาระดับกันเองนะครับเป็นภาษาที่ใช้สำหรับการพูดคุยกันกับบุคคลที่สนิทสนมนะครับอาจจะมีการใช้คำขนองคำภาษาถิ่นหรือว่าคำแสลงด้วยก็ได้นะครับถ้านักเรียนสรุปได้แบบนี้นักเรียน สุดยอดเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความต่อไปนี้นะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าข้อความนั้นเนี่ยใช้ภาษาระดับภาษาใดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อความกันเลยนะครับ อ่ะนักเรียนครับข้อความแรกนี้นะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ เป็นระดับภาษาใดอ่ะช่วยครูตอบดังๆเลยครับนักเรียน ได้ไหมครับ อ่าเก่งมากเลยคือภาษาระดับใดครับนักเรียน ภาษาระดับกันเองนั่นนั่นเองนะครับนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีคำที่เป็นภาษาที่เป็นภาษาพูดนะครับปรากฏอยู่เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับเช่นสรรพนามว่าแกอย่างเงี้ยนะครับนะซีอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยก็จะปรากฏในเฉพาะภาษาระดับกันเองนะครับซึ่งภาษาระดับอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ปรากฏลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะข้อความต่อไปนะครับนักเรียนลองช่วยครูวิเคราะห์หน่อยนะครับว่าภาษาข้อความนี้มีภาษาปรากฏภาษาระดับใดนะครับอ่ะลองช่วยตอบครับ ได้ไหมครับนักเรียน เก่งมากๆเลยคือภาษาระดับใดครับ อ่าภาษาระดับกึ่งทางการนั่นเองนะครับเพราะว่านักเรียนก็จะเห็นว่าข้อความนี้นะครับไม่ได้เคร่งครัดในเรื่องของไวยากรณ์เท่าใดนักนะครับแต่ก็ไม่ได้ปรากฏคำที่ไม่สุภาพนะครับหรือว่าคำตัดคำย่อแต่ประการใดนะครับ ข้อความต่อมานะครับนักเรียนลองช่วยครูวิเคราะห์หน่อยนะครับว่าข้อความนี้นะครับเป็นภาษาระดับใด ได้ไหมเอ่ย อ่าตอบมาแล้วนะครับนักเรียนตอบว่าอะไรครับ อ่าเก่งมากๆเลยก็คือภาษาระดับสนทนานั่นเองนะครับเพราะว่านักเรียนจะเห็นว่ามีการใช้ประโยคที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดใช่ไหมหรือว่าเครื่องหมาย อัญประกาศใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็มีการใช้ลักษณะของประโยคที่เป็นประโยคสนทนานะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงในระดับภาษากันเองนะครับเพราะว่าไม่ได้มีปรากฏนะคำที่หยาบหรือว่าคำต่ำนะครับหรือว่าคำที่แสลงมากมายนักนะครับเพราะนั้นเป็นภาษาระดับการสนทนานั่นเองนะครับ ข้อความต่อมานะครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยครับว่าข้อความนี้เป็นภาษาระดับใดครับ อ่ายอดเยี่ยมเลยครับนักเรียนใครๆก็ต้องตอบได้เนอะนะครับข้อความนี้เป็นภาษาระดับอะไร อ่าเก่งมากเลยคือภาษาระดับพิธีการนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นข้อความที่ สื่อสารนะครับถึงพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ภาษาที่สละสลวยแล้วก็อลังการนั่นเองนะครับ ข้อความต่อมานะครับนักเรียนข้อความนี้นะครับเป็นภาษาระดับใดครับนักเรียนช่วยครูตอบหน่อย อ่าเก่งมากเลยนะครับก็คือภาษาระดับทางการนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นข้อความเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายนะครับนะฮะหรือว่าประกาศอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นภาษาระดับทางการนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับระดับภาษามาแล้วนะครับครูก็ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันนะครับปฏิบัติกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับโดยที่ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะฮะตามความเหมาะสมแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าการใช้ภาษาทั้งห้าระดับจากสื่อต่างๆนะครับเพื่อนำมาให้เพื่อนกลุ่มอื่นร่วมกันวิเคราะห์นะครับโดยการออกแบบการนำเสนอให้น่าสนใจถูกต้องและสร้างสรรค์นะครับโดยที่ครูเนี่ยมีประเด็นนะครับในการประเมินนะครับโดยถ้านักเรียนค้นหาระดับภาษาทั้งห้าระดับได้ถูกต้องจากสื่อที่หลากหลายและอ้างอิงที่มาได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะครับนักเรียนก็รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยนะครับ และถ้านักเรียนนำเสนอให้เพื่อนในชั้นเรียนร่วมกันวิเคราะห์ระดับภาษาได้อย่างน่าสนใจและสร้างสรรค์นะครับนักเรียนก็รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้านักเรียนเลือกใช้ช่องทางการนำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพและน่าสนใจนะครับนักเรียนก็รับคะแนนในส่วนนี้เต็มไปเลยเช่นเดียวกันนะครับนะถ้าเกิดนักเรียนสามารถที่จะนำเสนอนะครับหรือว่าปฏิบัติกิจกรรมนี้ได้ครบถ้วนนะครับทั้งสามประเด็นนักเรียนก็รับคะแนนในกิจกรรมนี้เต็มไปเลยนะครับ เมื่อนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับออกมานำเสนอข้อความภาษาระดับต่างๆที่ได้ศึกษาค้นคว้าหน้าชั้นเรียนนะครับผ่านรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจเช่นการเผยแพร่บนเว็บไซต์นะครับการโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆจากนั้นนะครับเพื่อนๆกลุ่มอื่นแข่งขันกันตอบว่าเป็นภาษาระดับใดแล้วนักเรียนและครูก็จะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อนักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องนำความรู้นะเรื่องระดับภาษาเนี่ยไปแนะนำผู้อื่นอย่างเหมาะสมเมื่อพบเห็นการใช้ภาษาไทยที่ไม่ถูกต้องเพื่อช่วยพัฒนาทักษะการเขียนและการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามระดับภาษาได้ต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรียนได้ศึกษาหัวข้อระดับภาษากันมาเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ความเข้าใจที่เรียนได้รับนะครับไปปรับใช้กับ เนื้อหาการเรียนของนักเรียนให้มีความเข้าใจนะครับและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับครูนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย